คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณธีรศักดิ์หุ้นที่คุณธีรศักดิ์ให้มาไม่ว่าจะเป็นตัว CWT หรือว่าสามารถนี่ก็มาหมดเลยนะคะ
มันยังไม่เยอะเท่าไหร่เลยครับ
โอ้โหแต่ก็ยัง
<laughs> คือ
CWT นี่ตั้งแต่บาท80ไม่ใช่หรอใช่ไหมอืม
โดย ครับครับคือ โดยโครงสร้างของ CWT อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ มันเป็นภาพที่ใหญ่มากๆนะครับ
ค่ะ อื
มีอยู่นะครับ
ม
ก็คิดว่ายังสามารถเรียกว่าถือต่อได้นะครับ แล้วก็เป็นการ confirm ว่าเรียกว่า
ถือได้
bottom out นะครับ ผ่านมาแล้วเหลือแค่ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ต้องเรียก
<laughs>
อย่างที่คุยพี่ม่อนไปเมื่อเช้านะครับ ต้องเรียกเจ้าของมาคุยนะครับผมจะได้รู้ครับ
ค่ะ <laughs>
จะได้รู้ครับ จะได้รู้ครับ
ได้ได้ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ในตัวของสามารถนะครับ
สามารถ
ตัวของสามารถเนี่ยลักษณะของการดีดตัวยังถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ในแง่ของตัว
อ่า
pattern เขาเองเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยๆ น่าจะเห็นการขึ้นนะครับ ไปทดสอบแนวต้านที่ 18 หรือ 18.3 นะครับเส้น
อุ๊ยผิดตัว
200 วันอยู่ตรงนั้นครับผม
ค่ะนี่พิมพ์ผิดตัว
อ๋อสามารถครับสามารถ
สามารถค่ะ
ครับ
โอเค
18 หรือ 18.3 นะครับ มีลุ้นขึ้นไปทดสอบครับผม
อืมสิบ
ครับ
ค่ะก็เป็น สองตัวแล้วมีตัวใหม่ไหมคะวันนี้
พอดีตลาดผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการที่ตัวของตลาดพยายามไล่นะครับ
<laughs>
กลุ่มพลังงานขึ้นมาเนี่ยแล้วปัญหาคือน้ำมันมันยังไม่ confirm ว่ามันเบรกหรือยังหรือยังไม่เบรกนะครับแล้วก็
อืม
volume มันยังไม่เยอะนะครับ อย่างที่เรียกว่าหวังเอาไว้นะครับอาจจะเป็นลักษณะของการฟื้นตัวในภาพใหญ่นะครับ
ค่ะ
ยังไม่ใช่ขาขึ้นนะครับ อาจจะต้องรอสัญญาณ
<laughs>
confirm สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของในหุ้นรายตัวนะครับ
ค่ะ
ผมยังเรียกว่าเน้นเป็นการเก็งกำไรไปสักนิดนึงก่อนนะครับถ้าไม่ใช่แบงก์กับสื่อสารนะครับ
อ๋อ
ที่ให้เก็บกันเนี่ยผมคิดว่าการเรียกว่าใส่เงินเพิ่มตรงนี้เนี่ยยังเสี่ยงไปนิดนึงนะครับรอให้
ค่ะ
confirm 1432 ขึ้นไปทำ high นะครับ ภาพจะสวยกว่านั้นนะครับ
ค่ะ อืม
หุ้นที่มี pattern ดีนะครับในช่วงบ่ายนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมชอบตัวของคามาร์คครับผม
คามาด เดี๋ยวนะตอนนี้เท่าไหร่
ครับ
RT อุ๊ยพิมพ์ผิด
KAMART ครับผม
อ๋อโอเคนุ้ยพิมพ์เป็นตัว C <laughs> โอเคเจอแล้วค่ะ
ครับผม ครับ ไม่เป็นไรครับ ครับ
8 บาทตอนนี้
ใช่ครับ คือตัวของคามาร์เนี่ยในแง่ของ pattern นะครับเขากลับขึ้นมาเหนือเส้น 200 วัน แล้วก็รอบนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่า volume เนี่ยเข้าต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
โครงสร้างของคามาร์นะครับ คิดว่าน่าจะมีลุ้นนะครับในรอบนี้ขึ้นไปทดสอบ high นะครับ แถวแถว 8.50 ถึง 8.60 นะครับ ในช่วงสั้นเนี่ยมันเบรกเรียกว่าแนวต้านที่
ค่ะ
7.8 นะครับ ที่เป็นลักษณะของการเกิดรูปแบบสามเหลี่ยมได้แล้วนะครับดูแล้วมีลุ้นนะครับ8.50
อืม ค่ะ
บาทนะครับ
อืม
ตัวของค่าหมากนะครับ ในแง่ของ pattern ตรงนี้นะครับ เป็นรูปแบบสามเหลี่ยมเนี่ย มีจุด stop loss นะครับ ถ้าหลุด 7.50 นะครับ cut ทิ้งด้วยนะครับผม
ห้าศูนย์คัดทิ้งค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อื
ใช่ครับ
ม ก็เป็นตัวคามาด
ครับใช่ครับครับผมก็เป็น3ตัวนะครับในสัปดาห์นี้ที่คิดว่ายังลุ้นถือข้ามนะครับแล้วเดี๋ยวรอในแง่ของการ
ค่ะ
confirm ของสัญญาณซื้อของตลาดสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
อืม
ตอนนี้1430เนี่ยมัน
ค่ะ
เหนียวจริงๆนะครับยังไม่ยอมข้ามไปนะครับก็ต้องระวังนิดนึงก่อนนะครับเพราะไม่ใช่ว่าพอเห็นขึ้นมาแล้ว
<chuckles> ไม่ผ่าน
ปัญหาคือ volume มันไม่ตามนะครับ
ค่ะ
พอ volume ไม่ตามเนี่ยมันอาจจะกังวลว่าถ้าขึ้นอีกสักช็อตหนึ่งแล้วเดี๋ยวไม่มีแรงซื้อนี่กลายเป็นไหลกลับมาคล้ายๆไอ้ตัวทรงของ
อืม
IVL ผมว่ามันจะเดือดร้อนไปสักนิดหนึ่งครับผม
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะอืม
ครับผม
แล้วพี่มอง IVL ยังไงอะคะ
สำหรับตัวของ IVL นะครับวันนี้สัญญาณเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าเรียกว่าพยายามทำไฮได้แต่ว่าโดนขายใส่ตั้งแต่34ยัน33นี้ถือว่าถ้ามีดิดขับนะครับ33
<chuckles> ค่ะ
33.5 มันจะขังอยู่ด้านบนนะครับขังอยู่ด้านบนนะครับก็อาจจะต้องรอระยะเวลาอีกนานเลยนะครับสำหรับ IVL ครับผม
ค่ะ อ๋อรอ ค่ะได้ค่ะไปดู
ครับ
Set 50ค่ะ
ครับในตัวของ Set50 นะครับ S50 M16 นะครับ
ค่ะ
ขาดทุนแล้วขาดทุนอีกนะครับตอนนี้ลงมาอีกแล้วนะครับที่908นะครับคือช่วงนี้ตัวของ Set50 เนี่ยมันยังเป็นลักษณะของการทดสอบแนวต้านสำคัญที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในภาพใหญ่นะครับถ้าทนเรียกว่าอึดอัดเจ๊งสักเรียกว่าไม่ใช่ขาดไม่เจ๊งครับขอโทษครับขาดทุนนะครับสัก
<chuckles> ขาดทุนค่ะ
2-3 รอบเพราะว่ามันเป็นจุดที่ จะเบรกขึ้นไปเนี่ยมันก็มีด้านบนที่กว้างมากๆนะครับกับถ้าย่อนะครับมันก็จะมีดาวไซด์ที่อาจจะลึกหน่อยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจุดที่เป็นโฟกัสจริงๆก็คือ
ค่ะ ค่ะ
แนวต้านนะครับ
916 ค่ะ
916 ครับจดไว้เลยนะครับแนวต้านที่916ยืนได้เป็น follow buy
ยืนได้ follow by ค่ะ
นะครับ แต่ตอนนี้มันยืน908ไม่ได้อีกแล้วนะครับ
ลงมาแล้ว
กลับเข้าไปนะครับกลับเข้าไป open short ก่อนครับผม
<chuckles> ค่ะ
ครับ
ก็ชัดเจนแล้วทองคำล่ะคะ
ทองคำนะครับทองคำยังดูเรียกว่ามีโอกาสย่อนะครับเพราะว่าในแง่ของราคาทองเนี่ยน่าจะมีลุ้นต่ำกว่า 1,200 เหรียญนะครับช่วงสั้นอาจจะมีดีดนะครับเพียงแต่ว่าดูทรงแล้วถ้ามีดีดเนี่ยไม่น่าไกลนะครับแล้วก็ตัวของ
ค่ะ ค่ะ
Gold Future นะครับ
อืม
บริเวณแนวต้านที่ 20,000 นะครับ
ค่ะ
600ถึง 26,650 โซนนี้ยังดูเป็นจังหวะของการดัก
20,600
Open Short อยู่ครับผม
short อยู่นะคะ
ครับ
โอเคได้ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ขอบคุณด้วยนะ